เห็นไหม ไม่บังนะ หนึ่งสองสาม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ เราจะมาพูดถึง ฟุตบอล นะฮะ อาเซียนแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ นะฮะหรือว่า สองพันยี่สิบสี่ อาเซียนแชมเปี้ยนชิพหรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนกัน นะครับ เมื่อวานนี้มีการแข่งขันกันนะครับ ที่ กลุ่ม B นะครับแข่งกันไปแล้วก็ ครบทั้งหมดแล้วทั้งกลุ่ม A กลุ่ม B ก็แข่งกันไปบางทีมก็แข่งครบสามเอ้ยบางทีมก็แข่งไปแล้วสามนัดบางทีมก็แข่งไปแล้วสองนัด นะทุกทีมจะต้องแข่งสี่นัดนะสี่นัดตอนนี้ก็ ล่วงเข้าไปก็เรียกว่า น่าจะเลยขึ้นทางครึ่งทางมานิดๆแล้วแหละจากที่จะต้องแข่งให้ได้ทีมละสี่นัดจากทั้งกลุ่ม A และกลุ่ม B เมื่อวานเป็นคิวของกลุ่ม B นะครับวันนี้หยุดการแข่งขันนะ การแข่งขันมีการแข่งขันไปแล้ว จำนวนทั้งหมด สิบสอง match play นะครับ สิบสอง นัดนะครับมีประตูเกิดขึ้นทั้ง สิบสอง นัดนี้รวมกันแล้ว สี่สิบสาม ประตูนะครับ เฉลี่ยแล้วเป็น สามจุดห้าแปด ประตูต่อแมตช์ต่อนัด Attendance หรือว่าจำนวนผู้ชมในสนามจาก สิบสอง นัดนี้ นะครับคือ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบสอง นะครับ แล้วก็เฉลี่ยแล้วถูกนัดละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด per match per นัดต่อนัดนะครับ top scorer เป็นชาวาอานัวอยู่ที่สามประตูชาวาอานัวนี่ยิงไปแล้วสามประตูนะเป็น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 เขาเรียกว่าเป็นอะไร นำดาวซันโวเนาะเออถ้าจะพูดถึงนะนำดาวซันโวเขาละ group group stage group stage group stage อ่าเดี๋ยวนะผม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 อยากให้ดูอ่า แมตช์เมื่อวานก่อนดีกว่านะแมตช์เมื่อวานนี่เป็นทางเวียดนามนะครับก็ ทีมนำจ่าฝูงก็ยังยังร้อนแรงอยู่นะ คู่แรกเอาคู่แรกก่อนเมื่อวานวันที่ สิบห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ก็เป็นลาวเปิด National Stadium นะของของลาวนะครับที่หลัก สิบหก เสมอกับฟิลิปปินส์ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ครึ่งแรกนี่เป็นลาวออกนำก่อนโดยการทำเข้าประตูตัวเองของผู้เล่นฟิลิปปินส์ บาริดิสวิโนเอ้ย บันดิซิโมนะ ลาวนำ หนึ่งศูนย์ ครึ่งแรกจบครึ่งแรกลาวยังนำอยู่ หนึ่งศูนย์ โอกาสเป็นของลาวแล้วที่จะเก็บสามแต้มแต่ว่า เล่นเล่นไปจนถึงครึ่งหลังนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดช่วงท้ายเกมนะครับเรเยสของ ฟิลิปปินส์ มาทำประตูตีเสมอให้ฟิลิปปินส์ได้นะครับจบเกม ลาวเสมอกับฟิลิปปินส์เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผู้ตัดสินจากญี่ปุ่นนะครับ Attendance หรือว่าจำนวนผู้ชมการแข่งขัน หกพันสามร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ส่วนอันนี้คือแข่งตอน ห้าโมงเย็นครึ่งนะฮะ สิบเจ็ดสามสิบ ส่วนคู่ ยี่สิบนาฬิกา เป็นเวียดนามเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินโดนีเซียที่สนามเวียดจี อยู่ทางตอนเหนือของเวียดนามนะฮะขึ้นไปจากทาง ฮานอยขึ้นไปอีกประมาณ เจ็ดแปดสิบ กิโลเมตร นะ มีผู้ชมจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบเก้า คนที่เวียดจีสเตเดียมเมืองเวียดจีเวียดนามนะครับ ผู้ตัดสินมาจากซาอุดิอาระเบีย เวียดนามครึ่งแรกกับอินโดนีเซียเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะฮะ ทั้งคู่พยายามที่จะทำประตูให้ได้ นะ ครึ่งหลังมาเป็น เวียดนามนะโดยเวียนกวางไห่ ทำประตูให้กับเวียดนามได้ในนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ด เรียกว่าช่วงท้ายครึ่งหลังแล้วโอ้แมวอันนี้มันขึ้นมายังไงโทษดี เฮ้ยแมวตัวนี้เวลาผมมาอัดเนี่ยจะชอบขึ้นไปตรง <laughs> บางทีก็ชอบขึ้นไปตรงนี้ที่เห็นเดินเดินเดินไปเนี่ย ชอบไปปีนกำแพงตรงด้านหลังเนี่ยถ้าวันไหนผมไม่มานั่งมันก็ไม่มายุ่งกับตรงนี้ถ้าผมมานั่งมันจะชอบมากวน <laughs> โอ้ยตกใจหมดนึกว่าอะไรขอโทษทีเดี๋ยวถึงไหนแล้วล่ะเฮ้ย เออ ก็เวียดนามเวียดนาม <laughs> ทำประตู ขึ้นนำอินโดนีเซียในนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็จบกันด้วยเกมนี้นะครับผู้ชมเต็มสนามเลย เป็นเป็นสนามเป็นเมืองเอ่อเป็นเมืองที่อยู่ เรียกว่าไกลจากฮานอยอยู่ถ้าสมัยก่อนนี่การเดินทางลำบากเลยแปดสิบกิโลเมตรถือว่าไกลมากถ้าจะเปรียบเทียบก็ มันไกลขนาดไหนล่ะ <laughs> คือถ้าจะเปรียบเทียบระยะทางไกลๆถ้า มันประมาณเกือบๆกับเชียงใหม่ไปลำปางอ่ะ เออเชียงใหม่ไปลำปางน่าจะเป็นเก้าสิบกิโลเมตรเออนั่นแหละประมาณนั้นแหละแต่ว่าทางมันไม่ได้ดีขนาดนั้นไงสมัยก่อนสมัยนี้ก็เถอะ เวียดนามนี่ผมไปไปมาแล้วทางเขาไม่ค่อยจะดีเท่ากับบ้านเราไฮไฮเวย์เขาอะ โอกาสเห็นหกเลนแปดเลนแบบบ้านเราเนี่ยแทบจะน้อยมากแล้วบ้านเขาจำกัดความเร็ว จริงๆด้วยนะแล้วก็ คือบ้านเขาส่วนมากจะเป็นภูเขาไงแล้วประชาชนเขาก็เยอะกว่าเราพื้นที่เขาก็น้อยกว่าเราแล้ว คือประชาชนเขาเนี่ยเยอะกว่าเราบ้านเราหกสิบเจ็ดสิบล้านเขาแปลปาเข้าไปหนึ่งแปดสิบเก้าสิบล้านมันนะพื้นที่ทั้งประเทศเนี่ยที่เป็นแผ่นดินนะ ก็น้อยกว่าเราอีกแถมน้อยยังไม่พอพื้นที่ที่เป็นที่ราบเนี่ยยิ่งน้อยเข้าไปอีกเพราะส่วนมากจะเป็นภูเขา อืมเป็นภูเขามันก็ยิ่งน้อยไปอีกคือจากที่น้อยอยู่แล้วพื้นที่น้อยอยู่แล้วมันก็เป็นภูเขาซะส่วนมากเหมือนกับภาคเหนือที่ ที่เป็นภูเขาซะส่วนมากนะแต่ภาคอีสานจะเป็นที่ราบลุ่มซะส่วนมากอย่างเงี้ยหรือภาคกลางก็เป็นที่ มีภูเขาไม่ค่อยเยอะส่วนมากจะเป็นที่ราบลุ่มอย่างเงี้ยของเขาเนี่ยเป็นภูเขาทั้งประเทศเลย <laughs> นี่ก็ยิ่งแบบนั่นแหละคนเขาก็แบบ มาดูบอลกันนี่นะโอ้โหสุดยอดจริงๆต้องยอมรับว่าเวียดนามนี่กระแสฟุตบอลเขาก็มาแรงเหมือนกันนะถึงแม้ว่า การได้แชมป์ อาเซียนคัพนี่อาจจะน้อยกว่าไทยนะครับ มาพูดถึงตารางคะแนนหลังจบการแข่งขันคู่นี้ สอง สอง สองคู่เมื่อวานนี้เป็นเวียดนามอยู่อันดับหนึ่งแข่งสองนัดมีหกคะแนนอินโดนีเซียสามนัดมีสี่คะแนน ฟิลิปปินส์สองนัดมีสองคะแนนลาวสามนัดมีสองคะแนนเมียนมาเมียนมาสองนัดมีหนึ่งคะแนนโอ้โหนะครับ ก็ตอนนี้เวียดนามคะแนนทิ้งห่างนะฮะ เวียดนามหก อินโดนีเซียสี่ฟิลิปปินส์สอง ลาวสอง เมียนมาหนึ่ง นะ โดยที่เวียดนามคะแนนได้สองเอ้ยได้หกคะแนนเต็มจากสองนัด แข่งแข่งน้อยกว่าอินโดนีเซียแต่มีคะแนนมากกว่าอินโดนีเซียสองคะแนนด้วย นะแต่ว่าอินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์ ก็ ฟิลิปปินส์ก็แข่งสองนัดมีสองคะแนนแต่อินโดนีเซียแข่งสามนัดมีสี่คะแนนมีสี่คะแนนจริงแต่ว่าแข่งมากกว่า นัดต่อไปของกลุ่มนี้ก็คือ วันที่ สิบแปดธันวาคมนะครับเมียนมาจะเปิดสนามตูนาสเตเดียมที่ยางกุ้งเวลาห้าโมง เวลาเอ่อ ห้าโมงเย็น ตามเวลาที่ยางกุ้งซึ่ง ช้ากว่าไทยครึ่งชั่วโมง ก็น่าจะเป็นประมาณ สิบหกสามสิบ นั่นนะฮะ เจอกับลาวนะ ทั้งคู่ก็ทีนี้ ลาวนี่ยังมีโอกาสอยู่นะนี่ ถึงแม้ว่าจะโอกาสจะน้อยมีสองคะแนนแต่เมียนมานี่มีแค่หนึ่งคะแนน แค่แต่แต่แต่เมียนมายังมีโอกาสอีก สองนัดนะลาวมีโอกาสแค่นัดสุดท้ายนะแต่ก็ยังมีโอกาสอยู่ถ้าเกิดอะไรก็ไม่แน่นะ แล้วก็สิบแปด สิบแปดธันวาคมก็จะเป็นทางฟิลิปปินส์นะเปิดริซาวเมโมเรียลสเตเดียมที่กรุงมะนิลา เกาะลูซอน ต้อนรับฟิเอ้ยต้อนรับเวียดนามนะครับเวลาสอง เวลาสองทุ่มบ้านเรานะ เวลาสองทุ่มบ้านเรา ส่วน พรุ่งนี้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้สิบเจ็ดธันวาคม เป็นทาง เป็นทาง กัมพูชานะครับเปิด โอลิมปิกสเตเดียมที่พนมเปญเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีกัมพูชาพบกับ ติมอร์เลสเต ครับ แล้วก็สิงคโปร์เวลาทุ่มครึ่ง เปิดบ้านต้อนรับไทย นะครับที่เนชั่นแนลสเตเดียมแถวเขตคันลังนะฮะที่มีสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีสเตเดียมที่ผมได้อธิบายไปแล้วในคลิปเดินทางจากสนามบินไปยังสนามฟุตบอลนะครับที่บอกว่าเดินเอ่อที่บอกว่าขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินจากสถานีชางฮีนะนั่งมาอีกสองสถานีนะผ่านสถานีเอ็กโปไปลงสถานีทานาเมล่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บรถไฟวิ่งมาจากสนามบิน ออกมาจากสนามบิน ใต้ดินมุดขึ้นมาโผล่บนดินเอ่อที่สถานีเอ็กโปแล้วก็สถานีทานาเมล่ารถไฟก็วิ่งกลับเข้าไปสนามบินเป็นการ feed คนเข้า feed คนออกจาก สนามบินนั่นแหละฮะเขาก็วิ่งกลับไปกลับมาแล้วเราก็ ไปยืนรอต่อรถซื้อตั๋วครั้งเดียวนะซื้อตั๋วจากสนามบินครั้งเดียวทีเดียวเลยนะบอกว่ากดป้ายไป เนชั่นแนลสเตเดียมอืม ถ้าท่านจะไปโรงแรมก็ถ้าจะไปสนามบินก็ ตั้งเป้าไว้ว่าเนชั่นแนลสเตเดียมสมมติว่า ไปจากสนามบินก็กดเนชั่นแนลสเตเดียมค่าโดยสาร หนึ่งจุดเก้าสอง เหรียญเหรียญนี่คือเหรียญสิงคโปร์เหรียญสิงคโปร์คือหนึ่งเหรียญเท่ากับ ราวๆสักยี่สิบห้าบาท หนึ่งจุดเก้าสอง ตีว่ากลมๆก็คือสองเหรียญก็ค่ารถก็ห้าสิบบาทต่อคนต่อเที่ยว มาถึงธนาเวล่าก็นั่งไปอีกสี่ป้ายผ่านเบอร์ดอกยูโนต เอ่ออะไรอีกวะ เกมบากันนะถ้าจะไม่ผิดนั่งนั่งต่อจากธรรมดาไปลงพยาเลบา มันเอ่อ ออกจากสนามบินมาลงพยาเลบา ต่อสายสีเขียวจากพยาเลบาเอ้ย ออกจากสนามบิน นั่งรถฟีดออกมาจากสนามบินนะนะมาลงธนาเมล่า ต่อสายสีเขียวที่ธนาเมล่า ไปลงที่พยาเลบา นั่งไปอีกสี่สถานีมาลงพยาเลบาแล้วก็มารอรถเปลี่ยนขบวนเป็นสายสีเหลือง นั่งไปอีกสามสถานีนะไปลงที่สถานีสเตเดียมทั้งหมดนี้ซื้อตั๋วครั้งเดียว นะครับซื้อตั๋วครั้งเดียวแต่ต่อสองครั้งต่อเปลี่ยนรถที่ธนาเมล่ากับเปลี่ยนรถที่พยาเลบาปลายทางที่ เนชั่นแนลสเตเดียม ครับท่านผู้ชมครับถ้าไม่เข้าใจให้ไปดูคลิปก่อนหน้าที่ได้อธิบายไว้แล้วนะครับผมวันนี้ขออนุญาตครับมากัน นี่หน่อยนะเดี๋ยวมีนัดประชุมออนไลน์ตอนหกโมงเย็นตอนนี้ก็ จวนเวลาใกล้แล้วครับผมสวัสดีครับ อืม โอเคโอเค จะได้จะได้จะได้ ต้องพูดให้กระชับ ชับจับใจความ